รถใหม่ทำไมต้องเตรียมพื้นผิว แล้วหลังจากที่เราเตรียมพื้นผิวแล้วเราเคลือบเซรามิกแล้วเนี่ย จะอยู่ได้นานไหมนะครับ วันนี้เราก็พบกันที่สาขานวลจันทร์นะครับผมกับ Isuzu All New MU X นะครับลูกค้าจองมาจากมินบุรีนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้องมาเรียนรู้กันอีกที่หนึ่งนะครับ เราพูดกันบ่อยมากเลยครับ เรื่องการ เคลือบเซรามิก แล้วก็รวมถึงการเตรียมพื้นผิวปรับผิวส้มนะครับ หรือว่าทำให้พื้นผิวเนี่ยเป็นกระจกก่อน ก่อนที่เราจะนำ ลงเซรามิกนะครับ ขั้นตอนค่อนข้างจะเยอะแยะมากมายนะครับ กระบวนการต่างๆนะครับ พื้นผิวเดิมจากโรงงานเนี่ยต้องบอกว่า เป็นพื้นผิวที่เป็น เปลือกส้มนะครับ ผิวทื่อๆนั่นแหละครับ ที่เรามองเห็นหลอดไฟไม่คมชัดแล้วครับ เป็น ยิกยิกยิกนะครับ เป็นหลุมเล็กๆน้อยๆนะฮะนี่ผิวไม่ตึงนะครับ เรียกว่าผิวส้มนะครับ ถามว่าถ้ารถใหม่ๆออกมาลูกค้าบางท่านก็บอกว่ารถมันไม่มีรอยมีอะไรเนี่ยทำไมไม่เคลือบเลยทำไมไม่ลงน้ำยาเลย ก็ต้องบอกว่ามันจะมีความแตกต่างกันที่ว่า ถ้าเราเคลือบไปเลยเนี่ย มันจะไม่ได้อารมณ์ความวาว ความใสนะครับ นี่เราต้องมาเตรียมพื้นผิว ให้เนียนก่อนให้สวยก่อนก่อนที่เราจะเคลือบนี่เป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับของงาน เคลือบเซรามิกนะครับ แล้วจะต่างกันไหมครับ ถ้ารถที่ไม่ได้เคลือบ กับรถที่เคลือบเนี่ยถามว่าเคลือบประโยชน์ของการเคลือบเซรามิกคืออะไรนะครับ ง่ายๆเลยครับ เราเคลือบเซรามิกเพื่อรักษาสีรถของเราเนี่ยให้อายุการใช้งานเนี่ยให้มันนานขึ้นนะครับ กับรถที่ไม่ได้เคลือบเนี่ย จอดอขับไปเรื่อยๆเนี่ยมลภาวะเนี่ยค่อนข้างจะเกาะง่ายนะครับ เรื่องของมลภาวะแสงแดด แล้วก็ฝุ่นละอองต่างๆกรดเคมีต่างๆเนี่ยจะซึมไปตัวเนื้อสีได้ง่ายขึ้นนะครับ และรถเราเนี่ยจะเก่าเร็วนะครับ การที่เรามาเคลือบไว้ปกป้องสีเนี่ยมันเป็นการ เพิ่มอายุการใช้งานของรถเราเนี่ยมันมากขึ้นนะครับผม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เรื่องของการทำงานก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับว่าเคลือบที่ไหน ก็ว่าจะเหมือนกัน อันนี้ไม่เหมือนนะครับ ทุกที่จะไม่เหมือนกัน เรื่องของอายุการใช้งานนะครับผม ศูนย์คลีนลี่คาร์ของเราก็เป็นสูตรการทำเฉพาะทาง นะครับ เรื่องของการเตรียมพื้นผิวนะครับ เรื่องของน้ำยาสิ่งสำคัญนะครับ เรามีการลง layer เพื่อปกป้อง เซรามิกให้กับลูกค้าทุกๆคันที่เข้ามานะครับผมจะเห็นว่าลูกค้านำรถเข้ามาเคลือบที่ศูนย์ของเราเนี่ยจะเน้นตัว one shot เพราะว่าการตัว one shot เนี่ย คุ้มค่ากับอายุการใช้งานนะครับ เคลือบไปหนึ่งครั้งก็อยู่ได้หลายปีนะครับว่าการเคลือบไปเนี่ยมันจะติดกับตัวสีรถตลอดไป อันนี้คือสูตรการทำนะ การยึดเกาะต่างๆกระบวนการทำนะครับ มันก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับผม เอาละครับผมคันนี้ก็พื้นผิวเนี่ยของ Isuzu เนี่ยต้องบอกว่าเป็นสีที่บางนะครับ การนี้มาเคลือบไว้เนี่ยก็สร้าง layer ให้กับตัวพื้นผิวนะครับ เพื่อเป็นการล้างง่ายนะครับ ตอนมาต้องบอกว่า <laughs> เนี่ยจะเห็นไหมครับกระจกข้างเนี่ยมันจะเป็นแบบ ขุ่นมัวนะถ้าเราไม่ได้เตรียมพื้นผิวนะครับอันนี้ยังไม่ได้ทำนะก็จะเห็นเป็นขุ่นมัวหลอดไฟไม่คมชัดบ้างแล้วครับผมสีขาวประมาณนี้นะครับถ้าไม่เคลือบเลยสีขาวจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวรถนะครับนะครับให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับว่าความแตกต่างนะครับคือ จุดที่เราไม่ได้เตรียมพื้นผิวจะเห็นไหมมันจะเป็นแบบขุ่นมัวเลยนะครับเป็นฝ้าๆขุ่นมัวเลยสีเดิมจากโรงงานครับจะเป็นลักษณะนี้ นะครับถ้าเราเตรียมพื้นผิวนะครับมันจะออกแบบ มีความใสนะครับ ภาพก็จะ เอช ดี ขึ้นนะครับไม่ขุ่นมัวนะครับอันนี้แบบไม่ เอช ดี เท่าไหร่นะเป็นแบบรอยขยิกขยีนะเยอะแยะเลยก็สิ่งต่างๆเหล่านี้แหละถ้าเรามาเคลือบเลยเนี่ยแต่ทำให้รถเหมือนไม่ได้เคลือบนะครับมันจะเคลือบอยู่แต่มันไม่ได้มีไม่ได้บ่งบอกว่าเออเหมือนเคลือบหรือเปล่าเนี่ยแต่ถ้าเราเตรียมพื้นผิวให้สวยให้ใสเป็นกระจกแล้วถ้าเรามาเคลือบแล้วมันจะโดดเด่นนะมันจะวาวแล้วก็รถทุกท่านก็จะใหม่จะ อายุการใช้งานก็นานครับใช้ไปหลายๆปีรถก็เหมือนใหม่อยู่ตลอดเวลานี่แหละครับผมถ้ารถเรามาเคลือบไว้ เสียเสียตังค์ครั้งหนึ่งแต่ว่าทำให้รถของเราเนี่ยใหม่ได้หลายๆปี ก็ต้องบอกว่ามันคุ้มค่านะครับแต่ถ้ารถเราแบบว่าเราใช้ไปสักปีสองปีแล้วอยากกลับมาดูแลเนี่ยบางทีมันสายไปสายเรื่องของว่าสีมันโดนทำร้ายไปแล้วอะเราก็ พื้นภูปรับสภาพสีกลับมาให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมเนี่ยค่อนข้างจะได้ยากนะครับก็ต้องบอกว่าถ้าเราจะรักรถของเราเนี่ยอยากให้รักตั้งแต่เริ่มต้นนะครับก่อนที่รถของเราจะเก่าแล้วกลับมาแก้ไขเนี่ยมันจะยากนะครับผมโอเคครับไปก่อนแล้วครับผมกับ Isuzu มิว X นะครับลูกค้าจองมาจากมีนบุรีนะครับคิดจะเคลือบแก้วอย่าลืมนึกถึง cleanlycar นะครับไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ